กันต์ ระทึกฟลุกมาเยี่ยมลูกเมีย ลั่นขอดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด หลังจากฟลุก เกริกพล มัจยวานิช แจ้งว่าติดเชื้อโควิด ล่าสุด พิธีกรชื่อดัง กันต์ กันตถาวร ซึ่งเป็นคุณพ่อป้ายแดง หลังภรรยา พลอย ไอดา ศรีมูลตรี คลอด น้องพร้อม ลูกชายคนแรกเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา ได้โพสต์ระบุ เนื่องจากผม พลอย และพร้อม ลูกชายผมได้พบเจอกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด พี่ฟลุก เกริกพล และพี่นาตาลี น้องนาตาชา ผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยในระยะใกล้ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบเก้า หนึ่งห้าถึงหนึ่งเก้า จุลภาคยี่สิบ นับเป็นระยะเวลา ห้า นาที ที่พี่ฟลุก พี่ลีเข้ามาเยี่ยมที่ห้อง ตลอดเวลาที่เจอกัน พี่ฟลุก และผมสวมหน้ากากตลอดเวลา แต่พี่พลอย พร้อมพี่ลี และน้องนาตาชา ไม่ได้สวมหน้ากาก ทันทีที่ทราบพี่ฟลุกติดโควิด เราทุกคนจึงตรวจ สวาบ พี ซี อาร์ โดยด่วน ผลการตรวจทั้งสามคนพ่อแม่ลูก มีผลเป็นลบ negative ผมจะดูแลครอบครัวของผมให้ดีที่สุด เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด ที่เราทำได้คือไม่โทษกันเพราะไม่มีใครอยากติด แต่เราต้องช่วยกันป้องกัน และดูแลตัวเอง และครอบครัวดีๆ